สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทขอประชาสัมพันธ์งานวันส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทและของดีสีท้องถิ่น ครั้งที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดชัยนาทร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เชิญเที่ยวงานวันส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทและของดีสีท้องถิ่นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณเขื่อนเรียงหินหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทพบกับกิจกรรม สืบสานตำนานส้มโอขาวแตงกวาจังหวัดชัยนาทในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีพ่อเมืองจังหวัดชัยนาทบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทจัดกิจกรรมประกวดส้มโอขาวแตงกวาเพื่อการันตีคุณภาพส้มโอชัยนาทเวลา สิบหกนาฬิกาชวนร่วมชมขบวนแห่ของดีของดังของแต่ละพื้นที่นำทีมโดยนายอำเภอนักพัฒนาทั้ง แปด อำเภอของจังหวัดชัยนาทเวลา สิบเก้านาฬิกาพบกับพิธีใหญ่ใจกลางเมืองกับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการถือเป็นงานสานพลังภาครัฐเอกชนเกษตรกรชาวสวนและประชาชนคนชัยนาทพร้อมด้วยกิจกรรมต่อเนื่องช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกากับการประกวดธิดาส้มโอขาวแตงกวาเพื่อหาเพชรเม็ดงามที่ทั้งสวยและก็มากความสามารถ และกิจกรรมห้ามพลาดในวันที่ สิบห้า กันยายนร่วมชม ร่วมชิม และให้กำลังใจกับการแข่งขันประกอบอาหารคาวหวานจากส้มโอขาวแตงกวาชัยนาท สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายนนี้มาเที่ยวงานส้มให้สนุกสุดๆ แต่ไม่หยุดใส่หน้ากากอนามัยมาเลือกซื้อส้มโอจากเกษตรกรชาวสวนโดยตรง สินค้าโอท็อป สินค้าคาราวานราคาโรงงาน พร้อมชมฟรีการแสดงแสงสีเสียงจากดาราศิลปินทั้ง สิบ วัน สิบ คืน มาร่วมสืบสานตำนานส้มโอชัยนาทไว้ให้ลูกหลาน พร้อมสร้างภาพจำนำไปบอกต่อ ขอให้งานส้มชัยนาทปีนี้เป็นที่เที่ยวที่ท่านเลือกมาเที่ยว แล้วพบกันค่ะ
เชิญเชิญมาเที่ยวกัน เชิญมาเที่ยวงานวันส้มโอ ชัยนาทจัดงานใหญ่โต งานวันส้มโอ ขาวแตงกวา